ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับ การใส่ปุ๋ยรอบแรกของผมนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบแรกของผมกข79นะครับ ก็วันนี้ก็วันที่1แล้วนะครับแล้วผมจะมาผสมปุ๋ยนะครับผสมปุ๋ย ผมจะมาผสมปุ๋ยแล้วมาดูกันนะครับมาดูกันว่า ผมใส่ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับ จะให้ท่านผู้ชมมาชมนะครับ นี่ผมใช้ สูตร16 20 0นะครับนี่ นะครับ16 20 0นะครับ แล้วก็46 0 0นะครับ นะครับ นี่ผมให้ดูก่อนนะครับ7ไร่นะครับผมย้ำก่อนว่า7ไร่นะครับนี่ ผมให้ดูก่อนนะครับบางคนต้องเห็นแล้วโอ้โห ขนาดนี้เลยหรือนะครับ7ไร่ผมจะใส่4ลูกนะครับนี่นะครับ ผมใส่นะครับรอบแรกเลยนะครับ ก็ซึ่ง ก็เหมือนที่ผมเคยพูดมาแล้วนะครับอันนี้คือสูตรของผมนะ ไม่ว่ากันนะครับใครจะใส่ยังไงนะครับใครจะใส่ยังไงบางคนเห็นก็ จะร้องโอ้โหเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะทำตามผมเนี้ยนะครับ ให้ย้อนไปดู คลิปที่ผมทำเรื่องปุ๋ยเขาไว้นะปุ๋ยใครๆก็รู้นะ ก่อนที่จะใส่ต้องควรรู้ค่าของปุ๋ยนะครับ ให้ไปดูตรงนั้นนะครับการที่ ใส่ปุ๋ยนะครับแต่บางคนอาจจะตกใจเลยเห็นว่าโอ้โหขนาดนี้นะครับ ครับแล้วผมก็จะมา ผสมให้ดูเลยนะครับ ผมผสม1 ต่อ 1เลยนะครับ46 1ลูกนะครับ นะครับ อันนี้ยูเรียนะครับ4600นะครับนี่2ลูก อันนี้ก็16 20 0นะครับนี่1ลูก นี่1ลูกนะครับผมใช้4ลูกเลยนะครับ ครับเนี่ยในเมื่อผสมออกมาแล้วนะครับนี่ผมก็จะให้ดูเลยนะครับ46คูณ0นะครับ บวกกับ16 20 0นะครับ1ต่อ1นะครับ นี่ผมก็ได้ผสมออกมาแล้ว2ลูกนะครับอันนี้ก็2ลูก นี่ก็2ลูกนะครับอันนี้ก็อุปกรณ์ที่ผมผสมนะครับ คืออ่างหรือกระบะผสมปูนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสูตรของผมนะครับ ถ้า ไม่เกิดกรณีผิดพลาดอะไรขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นโรคแมลง ระบาดหรือไม่เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเคยทำสูตรเนี้ยมานะครับ ไม่ต่ำไร่ละตันนะครับไม่ว่าข้าวอะไรเลยนะครับที่ผมทำมาเนี้ยนะครับผมใช้สูตรเนี้ยนะครับ ก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ถ้าใจถึงก็ทำตามได้เลยนะครับถ้าใจไม่ถึงก็อย่าเพิ่งทำนะครับ ให้ดู เป็นการศึกษาให้เป็นการรู้ไว้ก่อนนะครับเอาไว้ฤดูต่อไปนะครับ เอาไว้รอให้ผมเก็บผลผลิตก่อน ก็ได้นะครับไปดูตอนนั้นนะครับ แต่ว่าถึงตอนนั้นนะผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมั่งหรือเปล่านะครับโรคแมลงระบาดหรือเปล่าหรือฟ้าฝนลูกเห็บอะไร เราไม่อาจคาดฝันได้นะครับก็ ให้รอไปดูตรงนั้นก่อนก็ได้นะครับไม่ ก็คงไม่สายนะครับอันนี้สำหรับนาดินเหนียวนะครับ ก็มีท่านหนึ่งนะครับผมขอพูดถึงออกนอกเรื่องไปนิดนึงนะครับก็มีคุณป้าท่านหนึ่งขอเรียกป้ากันละกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ท่านอยู่ชัยนาทหรือไงเนี่ยนะครับ ก็ได้โทรมาหาผมเลยได้ดูวิดีโอผมแล้วก็โทรมาเลยนะครับ ก็มารับคำปรึกษานะครับ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับก็ว่าถูกต้องผมก็ให้ข้อมูลไป ละนะครับในกรณีอะไร นะครับคือการใช้ปุ๋ยแสดงว่าคุณ ป้าก็ สนใจนะครับในข้อมูลของผมก็คงคิดว่าข้อมูลผมก็คงจะเชื่อถือได้นะครับที่คุณ ป้าได้โทรมานะครับก็ได้มาพูดคุยกับผมนะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่จะรับคำปรึกษาหรือจะอะไรเนี่ยนะครับจะมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจะโทรหาผมเนี่ยนะครับ ให้โทรหลัง6 โมงเย็นนะครับ ตอนเช้าเนี่ยผมไม่ว่างหรือบางทีผมไปอยู่ตรงที่คลื่นไม่มีเนี่ยมัน จะไม่สะดวกนะครับคือการรับสายนะครับบางทีผมก็ยิ่งหน้าแล้งเนี่ยผมอยู่กับน้ำนะครับ ก็ไม่สะดวกนะครับถ้าท่านใดจะมีการสอบถามอะไร จะติดต่อกับผมโดยตรงเนี่ยนะครับก็ให้ โทรหาผมหลัง6 โมงเย็นนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับนาดินเหนียวนะครับถ้านาดินทรายเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ใช้16 16 8นะครับ ที่เป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ที่มี3ตัวเนี่ย NPK เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับอันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่ผมก็มีกระสอบแล้วไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนผมก็ใช้อยู่นะครับ ให้เป็น16 16 8หรือ16 8 8นะครับ เนี่ยนะครับสำหรับนาดินทรายนะครับ ให้ใช้สูตรนี้นะครับ ให้ใช้16 8 8นะครับหรือ16 16 8นะครับไม่ใช่16 20 0นะครับ อันนี้ <coughs> ก็ จะมาพูดคุยให้ท่านผู้ชม ได้รู้นะครับในคุณยายคุณป้าเขาก็ ถามมาในเรื่องนี้การใช้ปุ๋ยนะครับแล้วก็มาบวกกับ16 20 0นี่นะครับนี่นะครับ ก็มาบวกกับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จำเป็นนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำวิดีโออีกวิดีโอนึงนะครับเรื่องปุ๋ยแต่ละตัวเนี้ยนะครับมีหน้าที่หลักเขาทำอะไรนะครับ ผมก็ได้ทำวิดีโอไปเรื่องการ ใช้ปุ๋ยก่อนที่จะใช้และปุ๋ยที่ใครๆก็รู้นะครับก่อน รู้ก่อนที่จะใช้นะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีคนสนใจสักเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ถ้าท่านใด ได้ ดูได้ชมวิดีโอนี้ถ้าร้องอูฮูแล้วก็ให้ไปดูวิดีโอนั้นประกอบนะครับวิดีโอนั้นประกอบว่า ผมพูดว่าอย่างไรปุ๋ยตัวไหนมีค่าเท่าไหร่นะครับนี่ก็ขอให้ไปดูตรงนั้นนะครับ ครับทีนี้ก็ไป เจอกันเลยที่กลางนาเลยนะครับไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงกลางนาแล้วนะครับก็มาถึงกลางนาแล้วนะครับ ก็จะมาให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับภาพรวมของณวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567นะครับนั่นก็คือกระสอบปุ๋ยผมนะครับนั่นลูกหนึ่งนะครับ ก็ว่าท่านผู้ชมก็คงเห็นละนู่น อีกหนึ่งลูก นู่นอีกหนึ่งลูกนะครับ ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะครับตอนนี้ก็ เพิ่ง1:10 น.เองนะครับ 7:10 น.นะครับ นู่นอีกลูกนึงนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงเห็นละนะครับ ก็มาถึงกลางนากันละนะครับ ทีนี้ผมให้มาดูภาพรวมก่อนนะครับสำหรับ ข้าวของผมกข79นะครับณวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567นะครับ ครับ นี่ผมให้มาดูภาพรวมก่อนนะครับ นี่ภาพรวมมันคืออย่างนี้นะครับ แล้วผมก็เอาปุ๋ยมาแล้วนะครับนี่นะครับ ผมมาให้ดูก่อนนะครับ นี่ลักษณะข้าวณวันนี้นะครับ ผมให้ดู คือดูเพื่ออะไรนะครับ ดูเพื่อจะให้ท่านผู้ชม ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ แล้วผมจะพูดนะครับ บางคนเนี่ยนะครับ บอกว่า ข้าวเป็นอย่างเงี้ย เชื้อรา เอายามาฉีดยานู่นมาใส่ตัวนี้ฉีดฮอร์โมนเอาตัวนั้นมาเลอะ ใส่เอาตัวนี้มาเสริมเอาโบลอนมาฉีด เอาน้ำตาลทางด่วนมาใช้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากัน ความเชื่อแล้วแต่บุคคลนะครับพอผมพูดอย่างนี้ มีหลายท่านหลายคนก็บอกว่า มีคอมเมนต์เข้ามานะครับรู้สึกว่าเป็นที่ทำให้ข้าวแตกกอเนี้ยนะครับทำให้ข้าวแตกกอเนี้ย รู้สึกว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามา2 3 4คอมเมนต์นะครับ ว่าผม พูดไม่มีเนื้อมั่งไม่ตรงประเด็นมั่งไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน พอผมพูดแล้วพอผมต้องพูดต้องย้ำ เพราะที่ผมพูดในภาพรวมนะครับ ผมพูดในภาพรวม ผมไม่ได้พูด ให้บอกว่าทำเลยแล้วมาแก้ปัญหานะครับผมไม่พูดอย่างนั้นนะครับ คือการมาแก้ปัญหาเนี้ย คือการมาเพิ่มนะครับ คือการมาเพิ่มรายจ่ายนะครับ ผมไม่บอกว่า เป็นอย่างเงี้ยใส่ข้าวไปแล้วข้าวไม่เขียวต้องเอาตัวนั้นมาฉีด เป็นเชื้อรา ฉีด โบรอน ฉีดปุ๋ยเกล็ดฉีด อะไรสารพัดเนี่ยนะครับ แล้วที่ผมให้มาดูเนี่ย ผมอยากจะเห็นความแตกต่างนะครับ อยากจะให้ผู้ชมเห็นความแตก ต่างกันในณวันนี้นะครับ ในณวันนี้แล้วอีกประมาณสัก 5 วันหรืออีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้วันที่ผมใส่ปุ๋ยนะครับ วันที่ผมใส่ปุ๋ยผมก็ให้ดูไปแล้วปุ๋ย นะครับ ให้ดูภาพรวมลักษณะข้าวก็เขียวประมาณนี้นะครับ แต่ธรรมดานะครับ ข้าวเนี้ยนะครับ ในณวันเนี้ยมันก็ยังหนาวอยู่นะครับแถวบ้านผมเนี้ย ฝนตกนะครับ เมื่อคืนก่อนก็ตกอยู่นะครับ เมื่อคืนก็ลงเม็ดมาหน่อยนึงนะครับ เมื่อวานก็ลงเม็ดมาหน่อยนึงนะครับ อากาศมันเย็นฟ้ามันครึ้มนะครับ ฟ้ามันครึ้ม แต่ที่ผมจะพูดไปเนี้ย คือข้าวเขาเนี้ยนะครับ ผมเคยได้พูดบางวิดีโอแล้วนะครับ มาเจออากาศหนาวเนี้ย ข้าวเขาไม่ชอบหนาวนะครับ ไม่ชอบหนาวนะครับ แล้วอีกอย่างข้าวผมเนี้ยนะครับในณถึงวันเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ได้เดือนก็3 วัน 4 วันก็วันนี้แล้วนะครับ ผมหว่านวันที่ 29 ธันวาคม 2566 นะครับ ซึ่ง ที่ผมจะออกมาพูดเนี้ยบางคนก็พอผมพูดอย่างนี้ก็ว่าผมพูดไม่ตรงประเด็น ไม่ว่ากันนะครับ ผมก็เคยบอกแล้วสิ่งไหนที่เกี่ยวข้อง ผมจะเอามาพูดนะครับ ผมจะเอามาพูด ผมจะเอามาบอกนะครับ ก่อนที่จะไปแก้ปัญหาบอกให้เอายาตัวนั้นมาฉีด เอายาตัวนี้มาฉีด มันใช่หรือไม่มันจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็ผมต้องย้ำว่า ให้ท่านผู้ชมใช้ความพินิจพิจารณานะครับ ครับในเมื่อข้าวอย่างเงี้ยนะครับนี่ที่ผมให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ ในเมื่อข้าวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วข้าวอายุขนาดเนี้ยนะครับ ผมว่ามันเป็นธรรมดาหรือธรรมชาติของเขานะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คืออากาศเย็นนะครับ อากาศเขาเย็นหรืออากาศเขาหนาวนะครับ มันก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 22 23 เดือนมกราแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อที่ฟ้าฝนครึ้มฝนจะตกนะครับถึงวันที่ 3 อันนี้ข่าวที่ผมได้รับมานะครับ แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับที่ผมใส่ปุ๋ยด้วยนะครับทำไมผมเพิ่งเลือกมาใส่ วันนี้นะครับนี่ผมให้ดูภาพรวมก่อน นะครับ อันเนี้ยในเมื่อบางทีเนี่ยเขาเจอหนาวเนี่ยข้าวเขาก็เหลืองเป็นธรรมดานะครับเพราะเขาไม่ชอบหนาวนะครับ แล้วประเด็นไอ้ที่ ปลายใบแดงๆเนี่ยนะครับคือปลายแดงๆเนี่ยอีกส่วนหนึ่ง เขาหมดธาตุอาหารนะครับ เขาหมดธาตุอาหารนะครับ ที่ผมต้องพูดย้ำเขาหมดธาตุอาหาร ส่วนหนึ่งแล้วเขาก็ต้อง ที่ทำให้ข้าวเหลืองเนี่ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็หึงว่า จะให้ท่านผู้ชมมาดูความแตกต่างก่อนนะครับ แล้วว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับในเมื่อสภาพเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ ให้เอาไปพินิจพิจารณาให้วิเคราะห์ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ ในเมื่ออากาศหนาวนะครับ เนี่ยนะครับ ผมเพิ่งเลือกมาใส่ปุ๋ยวันนี้นะครับ เพราะผมก็ดูสภาพดินฟ้าอากาศแล้วผมก็เคยบอกนะครับผมก็เคยพูด ในเมื่อดินฟ้าอากาศเนี้ยนะครับ มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับทำการเกษตรนะครับ ก็มาเกี่ยวข้องกับทำการเกษตรนะครับ ก็ยิ่งข้าวเนี้ยนะครับพึ่งเขาไม่ชอบหนาวเนี้ยนะครับ ถ้าท่านใส่ปุ๋ยไปเนี้ย เขาว่าเขากินไหมเขาก็กินส่วนน้อยนะครับกินส่วนน้อยนะครับเขาไม่ได้กินเต็มที่นะครับเนื่องอากาศเขาเย็นเพราะเขาไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นผมผึง มาใส่วันนี้นะครับผมก็ได้ติดตามข่าวมาแล้วผมรู้ถึงแค่วันที่3นี้ ว่าฝนจะตกฟ้าจะครึ้มอย่างนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็คงรู้ดีครับว่าฝนจะตกเนี้ยหน้าหนาวฤดูหนาวเนี้ยนะครับ ฟ้าเขาจะครึ้มมันจะไม่ค่อยมีแดดนะครับแล้วไปบวกกับอากาศเย็นเนี้ยนะครับ ไปบวกกับอากาศเย็นเนี้ยแล้วข้าวเขาก็มากินปุ๋ยนะครับ แล้วทีเนี้ยผมอยากจะบอกว่า ในเมื่อ ข้าวไม่กินปุ๋ยแล้วผมอยากจะบอกว่าถ้าควรยืดก็ยืดออกไปก่อนนะครับ ถ้าในสภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับ นี่ผมก็ได้พูดให้ท่านผู้ชมไปละนะครับ ฟังเป็นบางอย่างละซึ่งมันเกี่ยวข้องกันนะครับ เนี่ยก็อย่างเหมือนผมเนี่ยนะครับ ถ้าดินฟ้าอากาศไม่เป็นอะไรถ้าปกติเนี่ยถ้ามัน ธรรมดาเนี่ยหรือมันไม่กลับหนาวหรือฝนไม่มาเนี่ยนะครับผมก็จะใส่ตั้งแต่เดือนนึงละวันที่28 29ละนะครับ นี่ผมก็ไม่เลทมาอย่างนี้นะครับ ไม่เลทมาอย่างนี้ แล้วทางนี้ทางนั้นนะครับผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมว่าดูท่านใส่ข้าวอะไรอายุขนาดไหนนะครับ ว่าเราควรจะเลทหรือควรจะ เลื่อนไปได้ประมาณไหนนะครับอันนี้คือ คือที่ผมต้องพูดนะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจว่าผมพูดออกไปนอกประเด็น ไม่เข้าเรื่องมีแต่น้ำไม่มีเนื้อ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ความคิด เห็นต่างๆนานาความคิดของเราห้ามกันไม่ได้นะครับ แล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลนะครับ ครับแล้วในเมื่อข้าวเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ ที่ใบข้าวเขาเหลืองๆแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกว่ามัน ไม่ใช่ เป็นที่ เชื้อรานะครับ มันไม่ใช่เป็นที่เชื้อรา มันเป็นที่ ข้าวเขาหึงได้จะที่ได้รับธาตุอาหารแล้วนะครับ ถึงจะได้ธาตุอาหารแล้วมันเดือนกว่าแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึงก็เป็นอากาศเย็นนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นของธรรมดานะครับ เป็นตามธรรมชาตินะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ที่ผมต้องพูดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าท่านใดเชื่อใจผมอย่าเพิ่งรีบร้อน เอายามาฉีดนะครับ เอายามาฉีด ให้พอเพียงแต่เฝ้าระวังดูอาการเขาแค่นั้น นะครับ เนื่องจากเราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ถ้าในเมื่อสภาพดินฟ้าอากาศกลับ คืนเข้าสู่ปกติเนี้ยนะครับ เขาก็จะเริ่มกินปุ๋ย เขาก็จะเริ่มเขียวขึ้นนะครับ แล้วเราจะไปเห็นความแตกต่างตรงนั้นนะครับ ผมเพิ่งให้มาดู ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วอีกประมาณ 5 วันหรืออีกประมาณสักอาทิตย์นึงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า อาการเขาจะเป็นยังไงมั่งนะครับ ครับเนี่ยผมจะให้ดูภาพรวมทั้งหมดก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แสงแดดออกมาช่วยแล้วนะครับ นี่ก็ดูที่เงาผมนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความเขียวความเหลืองของเขานะครับ แล้วก็เหมือนที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ที่มันเขียวนะครับ ที่มันเหลืองนะครับ แล้วทีนี้ผมให้มาดูอย่างนี้ณวันนี้นะครับ ตั้งแต่ผมใส่น้ำมานะครับ ตั้งแต่ผมใส่น้ำมา ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันนะครับนี่ณวันนี้เลย ผมยังระบายน้ำอยู่นะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะปิดละใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันหมด แล้ว ผมจะมาพูดว่า วิดีโอต่อไปเนี้ยนะครับ ว่าใส่ปุ๋ยข้าวใส่อะไร เดี๋ยวคอยพบนะครับคอยเจอ กันกับวิดีโอต่อไปนะครับ ว่าใส่ปุ๋ยข้าวอย่างไงจะให้ข้าวได้กินปุ๋ยได้เต็มที่นะครับ แล้วทีนี้ผมให้มาดูระดับน้ำณวันนี้นะครับ นี่นะครับนี่ ผมให้ดูนะครับนี่ ผมให้ดูเท้าผมนะครับ ผมเอาน้ำไว้ประมาณนี้นะครับ น้ำไว้ประมาณนี้ณวันนี้นะครับณวันนี้ณวันที่ใส่ปุ๋ยนะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับนี่ คือภาพรวมนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชม ได้ชมภาพรวมได้ เห็นกันก่อนนะครับ ก็มีบางท่านบางคนที่ผมต้องย้ำนะครับว่า ผม พูด ไม่ตรงประเด็นนะครับซึ่งผมเคยบอกแล้วสิ่งไหน ที่มันเกี่ยวข้องกันผมจะเอา มาพูดผมไม่เจาะจง เรื่องใดเรื่องหนึ่ง มาเป๊ะเป๊ะนะครับผมก็เคยพูดนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับมันเกี่ยวข้องกันทั้งหมด ดีกว่าเรามาแก้ปัญหา ไอ้ที่ว่าใส่ปุ๋ยไปแล้วปุ๋ยไม่กินข้าวเอาตัวนั้นมาฉีดตัวนี้มาฉีดเอายาตัวนั้น ข้าวอย่างนี้เป็นโรคนะ เอานั่นมาฉีดเลยใส่ปุ๋ยไป2 วัน 3 วันข้าวไม่เขียว อันนั้นมันไม่ใช่ตัวผมนะครับมันไม่ใช่ตัวผม นะครับ เพราะเจตนาผมให้ ต้องการให้ท่านผู้ชมได้ลดต้นทุนไม่ใช่ผมต้องการให้ทำอย่างนี้นะครับทำตามทุกอย่างนะคือต้นทุนของเราทั้งนั้นนะครับ นี่คือ ความคิดของผมและเจตนาของผมนะครับนี่ ผมก็ให้มาดูอีกทีนึงนะวันนี้นะครับ
นะครับผมให้ดูกันชัดๆเลยนะครับการหว่านปุ๋ยนะครับวันนี้ ครับ ครับ อาจจะตาลายมั่งนะครับเพราะผมไม่มีคนเดินตามนะครับ นะครับ เพราะผมต้องถ่ายไปตามกับปุ๋ยนะครับ ก็จะให้ผู้ชมมาดูกันเลยของจริงๆนะครับ หว่านไปด้วยนะครับ ของจริงเลยนะครับอันนี้นะครับ ถ่ายคนเดียวหว่านคนเดียวนะครับ นี่คือของจริงนะครับ อาจจะเห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันของจริงๆเลยนะครับ